หน่วยชุมชนของเรา เรื่อง ชื่อชุมชนของเรา และสถานที่สำคัญในชุมชน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับสองทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้ว ซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเรา วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชื่อของชุมชนของเรา และสถานที่สำคัญในชุมชน ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับคุณครูผักบุ้งเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เรามาเรียนรู้ความหมายของชุมชนกันนะคะเด็กๆ ชุมชนคือสถานที่ที่มีคนอยู่รวมกันเป็นกลุ่มคน หลายๆครอบครัวในพื้นที่ละแวกเดียวกัน โดยมีวิถีชีวิตคล้ายคลึงกัน และมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และชุมชนที่โรงเรียนของเราตั้งอยู่ ก็เรียกว่าชุมชนท่าเกวียนนะคะเด็กๆ ชุมชนนอกจากบ้านเรือนแล้ว ยังมีสถานที่ที่สำคัญมากมาย ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับชุมชน เด็กๆลองดูสิว่าในชุมชนที่เด็กๆอาศัยอยู่นั้น มีสถานที่เหล่านี้อยู่ไหมเอ่ย โรงเรียนเป็นสถานที่ให้การศึกษาเกี่ยวกับเด็ก โดยเฉพาะกับเด็กในชุมชน โรงเรียนของเราก็มีชื่อว่า โรงเรียนวัดท่าเกวียนใสอุทิศ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ โรงเรียนวัดท่าเกวียนใสอุทิศ วัด วัดเป็นสถานที่ทางศาสนาสำหรับชาวพุทธ และวัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรามากที่สุดมีชื่อว่าวัดท่าเกวียนใสอุทิศ โรงพยาบาล คือสถานที่รักษาอาการป่วยให้กับผู้คนในชุมชน และโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรา นั่นก็คือโรงพยาบาลพนมสารคาม สถานีตำรวจ คือสถานที่สำหรับให้คนในชุมชนร้องทุกข์และแจ้งความในเรื่องต่างๆ และควบคุมผู้ต้องหา สถานีตำรวจของชุมชนเราชื่อว่า สถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม สถานีดับเพลิง คือสถานที่รวมพลของนักดับเพลิง เพื่อเฝ้าระวังเหตุเพลิงไหม้ต่างๆ สถานีดับเพลิงก็ตั้งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนที่จะมาช่วยเราเวลาเกิดเพลิงไหม้ค่ะ ไปรษณีย์คือสถานที่ดำเนินการเรื่องของการจัดส่งจดหมายและพัสดุต่างๆ ไปรษณีย์ชุมชนเราชื่อว่า ไปรษณีย์พนมสารคาม สวนสาธารณะคือสวนที่ทุกคนในชุมชนสามารถมาใช้ประโยชน์ได้ตามกฎระเบียบที่กำหนด เช่น ออกกำลังกาย พักผ่อน หรือพบปะกัน สวนสาธารณะชุมชนของเราชื่อว่า สวนสาธารณะหนองพาน สนามเด็กเล่น คือสถานที่ที่มีเครื่องเล่นสนามมากมาย ให้เด็กๆในชุมชนได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน สนามเด็กเล่นของชุมชนของเราก็ตั้งอยู่ในโรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศ ซึ่งมีสถานที่เครื่องเล่นมากมาย แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ของดเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะคะเด็กๆ ห้องสมุด คือสถานที่รวบรวมตำราและหนังสือน่าสนใจ ที่คนในชุมชนทุกคนสามารถที่จะมานั่งอ่านหนังสือหรือหยิบยืมไปอ่านได้ นี่ก็คือห้องสมุดประชาชน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราที่ตั้งอยู่ในชุมชนของเรานะคะ ตลาดเป็นแหล่งค้าขายของชุมชน ผู้คนต่างมาซื้ออาหารและของใช้เล็กน้อยจากที่นี่ และนี่ก็คือตลาดพนมสารคามของเรานะคะ เด็กๆจะเคยเห็นหรือว่าผู้ปกครองของเด็กๆอาจจะเคยพาไปด้วยนะคะเด็กๆ ร้านสะดวกซื้อ คือร้านค้าปลีกที่เปิดให้ผู้คนในชุมชนมาซื้อของจำเป็นต่างๆ และนี่ก็คือร้านสะดวกซื้อของเรา เซเว่นอีเลฟเว่น นั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆก็คงเคยเข้าเซเว่นนะคะ ห้างสรรพสินค้า คือแหล่งรวมร้านค้าปลีกหลากหลายร้านค้าและหลากหลายประเภท ที่คนในชุมชนสามารถจับจ่ายซื้อของ นี่ก็คือ เทสโก้ โลตัส ห้างสรรพสินค้าใกล้ชุมชนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ไหนเด็กๆลองบอกหน่อยสิว่า ในชุมชนที่เด็กๆอาศัย มีสถานที่ไหนในนี้บ้าง และสถานที่ไหนที่ในชุมชนเด็กๆมี แต่ในนี้ไม่มี ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะ คุณครูอยากฟังจากเด็กๆ เด็กๆสามารถอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพมาให้คุณครูชมได้นะคะเด็กๆ และในวันนี้คุณครูผักบุ้งก็มีใบงานสนุกๆมาให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ แบบฝึกทักษะเด็กประถมวัย หน่วยชุมชนของเรา คำชี้แจง ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยปะ แล้วระบายสีให้สวยงาม ในภาพนี้ก็คือภาพสถานีตำรวจ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสถานีตำรวจของเราชื่อว่าอะไร ไหนลองมาทบทวนให้คุณครูฟังอีกรอบนึงนะคะ สถานีตำรวจของเราชื่อว่า สถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูผักบุ้งต้องลาไปก่อน เดี๋ยวกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ